สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมกริชพลเดชวิสัย ท่านที่ชมในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล ก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวซึ่งเป็นข่าวแต่จริงๆแล้วมันข่าวมา 2-3 วันแล้ว เรื่องเกี่ยวข้องกับหลานอดีตรัฐมนตรี ชื่อดัง นามสกุลดัง แล้วก็ คุยโม้กับผู้หญิงว่า ตัวเองได้ถูกวางตัวจากตระกูล ให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ครับ ฟังแล้วก็อดขำไม่ได้ วิธีการจีบสาว จีบแบบนี้เหรอ ผมก็ไม่เข้าใจ อ่ะ แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นเป็นข่าวใหญ่โตคึกโครมก็เพราะว่าทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยแหละครับ ก็ได้พา หญิงสาวคนนี้ ไปแจ้งความ เอาผิดหลานชายอดีตรัฐมนตรี เนื่องจากถูกข่มขืนมอมยา เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้คือ หลานรัฐมนตรีคนเนี้ย หลานอดีตรัฐมนตรีคนเนี้ยก็ทำ บริษัทโมเดลลิ่ง บริษัทปั้นนักร้องนักแสดง แล้วก็ ไปคุยกับหญิงสาวคนเนี้ย ในโซเชียล หญิงสาวคนนี้ก็เป็นนักแต่งเพลงนักร้อง แล้วก็เป็นดารา แต่ยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย หลาน รัฐมนตรีก็ โพสต์ไปหาแล้วก็พูดคุยกัน ผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่า คือกำลังจะทำเพลงอยู่แต่งเพลงแล้วทำเพลงแล้วก็อยากจะมี คนมาช่วย ทำ เพราะต้องมีเงินมีทองพอสมควรในการจะทำเพลงออกไปแต่อัลบั้มหรือจะเป็นซิงเกิลก็แล้วแต่ ก็ match กันพอดีก็ไปเจอ เจ้าของบริษัท เจอกัน ก็คุยกันไปคุยกันมาก็นัดเจอกัน แต่แทนที่จะนัดกันเจอที่บริษัทคือคนมีบริษัทมันต้อง มีสำนักงานใช่ไหม ไม่รู้นัด ภาษาไหน ก็ไปเจอกันในศูนย์การค้า เจอกันแล้วก็คงจะพูดคุยกันถูกคอ ก็ไปต่อ ที่โรงแรม เป็นโรงแรมประเภทไหนก็ไม่รู้ละ คงไม่ใช่โรงแรม5 ดาว หรือเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทนี่มันก็คือม่านรูดดีๆนี่เองอ่ะ มันไม่ใช่รีสอร์ทจริงๆบางทีก็อ้างว่าเป็นรีสอร์ทเขาทำให้ รีสอร์ทจริงๆเขาเสียชื่อเสียง แต่มันจะเป็นม่านรูดไม่ได้เพราะมันขออนุญาตมารูดม่านไม่ได้ก็เลย ทำเป็นบ้านพักเป็นรีสอร์ทไปก็ไม่รู้ แต่มันก็คงจะดีพอสมควร คงจะเป็นรีสอร์ทสำหรับไฮโซ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ไปโรงแรมด้วยกัน ก็ไปนั่งกินผู้หญิงคนนี้ก็นั่งกินโซจูไป2 ขวด แล้วก็หมดสติไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยจากนั้นมา เวลาล่วงเลยไปนานจนตื่นขึ้นมา แล้วก็ กลับบ้าน ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรอีก อาบน้ำอาบท่า ไปล้างอวัยวะเพศเอ้ามันมีน้ำอะไรวะ ก็เลย ตกใจก็คงจะเป็นน้ำอสุจิแหละ ก็เลยไปหาหมอหมอก็ตรวจว่าเป็น อสุจิจริงๆแล้วก็ตรวจพบ ยานอนหลับอ่อนๆในเลือดอ่อนๆนะ แต่มันอ่อนมาก แล้วหลังจากนั้นเธอก็ไปแจ้งความ ก็เรื่องก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ เหตุเกิดวันที่9 สิงหาคม แต่เธอไปแจ้งความวันที่11 สิงหาคม แล้วเธอก็บอกว่าไปแจ้งความตำรวจ ก็ พูดจาไม่ค่อยดีแล้วก็มีรองผู้กำกับก็มาบอกว่า หลักฐานไม่มีเพียงพอ อาจจะยกฟ้องได้ ปรากฏว่าวันนี้รองผู้กำกับ สืบสวนคนนั้นก็โดนย้าย อย่างเร่งด่วน นะ ย้ายไปแล้ว ก็แสดงว่าคดีนี้มันก็จะทำแม่งทำแม่ง ระดับรองผู้กำกับมาเล่นเองแล้วก็โดนย้ายเอง เพราะว่าทนาย สิทธา ก็คงจะเอาเรื่องเอาราว แล้วก็มีโทรศัพท์มาขู่ เด็กคนนั้นก็ไม่เชิงขู่หรอกก็มาพูดคุยโดยบอกว่าเป็นอา ของหลาน รัฐมนตรีนี่แหละอาคนนี้ก็เป็น มีหุ้นส่วนในสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่ ก็ไม่เชื่อว่าหลานจะ เป็นคนอย่างนี้เพราะหลานเป็นคนดี เป็นคนดีไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้หรอก มันสมยอมกันหรือเปล่า ก็มันก็จำนนด้วยหลักฐานคือ หลังจากที่เกิดเหตุอย่างนี้หญิงสาวคนนี้ก็โทรไปหาหลานรัฐมนตรีก็ได้พูดคุยกันหลานรัฐมนตรีก็ยอมรับ ว่าได้มีเพศสัมพันธ์กัน แล้วก็บอกว่าให้เฉยๆเงียบๆเดี๋ยวจะให้เป็นดารา แล้วเดี๋ยวจะให้เงินด้วย แต่คุยกันอีท่าไหนก็ไม่รู้ ผู้หญิงก็ไม่ยอมเพราะว่ามันเป็นการ ดูถูกเธอจนเกินไปแล้วก็อาก็มาพูดแบบนี้อีก แล้วก็ยังท้าให้ไปสาบาน ให้หญิงสาวนั้นไปสาบาน คือมันเกี่ยวกับหลักฐานนะจะบอกว่าอาคนนี้นะอาไอ้หลานรัฐมนตรีคนนี้นะ ผมจะบอกให้นะ มันมีหลักฐาน มีอสุจิอยู่ในช่องคลอดผู้หญิง พี่สาวก็เป็นพยานได้ว่าไปอยู่กับหลานของรัฐมนตรีคนนี้ในรีสอร์ทแห่งนี้เธอก็ตามไปแต่เข้าไม่ได้ จนเวลาเนิ่นนาน นานมาก ก็ควรจะ ยอมรับ ใช่ไหม ยอมรับผิดไปแล้วก็หาทางเยียวยาเขา คุยกับเขาดีๆอย่าไปขู่เขาอย่าไปดูถูกเขา ไม่ใช่ว่าคิดว่าจะมีเงินทองแล้วก็จะทำอะไรก็ได้จะไปข่มขืนใครจะไปล่อกับใครก็ได้ มันไม่ใช่ และเรื่องนี้ พอบันดาลขึ้นมา ผมก็ไม่เข้าใจว่าสื่อมวลชนกระแสหลักแต่ละช่องไม่เอ่ยชื่อนามสกุล ไม่เหมือนกับรองหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ ที่มีปัญหาแบบนี้เอ่ยชื่อนามสกุล อย่างเร็วมากเดี๋ยวตอนนี้ก็มาหลายวันแล้วก็ยังไม่มีชื่อนามสกุล สื่อกระแสหลักตอนนี้ อุดมการณ์จรรยาบรรณหายไปไหนหมดไม่กล้าเหรอกลัวเขาโดนฟ้องร้องหรือไง ผมก็ไม่เข้าใจแต่ทำไม รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่กลัวฟ้องร้องเหรอมันก็เหตุการณ์ก็เหมือนกัน คือตอนนี้ยังไม่ได้กล่าวหายังไม่ได้บอกว่าหลานรัฐมนตรีคนนั้นมีความผิด ไม่ได้บอกเป็นแต่ผู้ต้องสงสัยเท่านั้น ก็สามารถที่จะเอ่ยชื่อนามสกุลได้ ผมก็งงงเหมือนกับสวเหมือนกันก็ไม่เอ่ยชื่อนามสกุลก็งงงเหมือนกัน งงมากๆนะครับตอนนี้ก็มีการท้ากันแล้วให้ไปสาบาน มันได้ด้วยเหรอ ท้าสาบานได้ด้วยเหรอ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มายุ่งอะไรด้วย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มายุ่งอะไรด้วย ล่าสุด ทนายตั้ม ก็จะแจ้งดำเนินคดี8ข้อหาหนัก โดยระบุว่า ปลอมปนอาหารและเครื่องดื่มข่มขืนกระทำชำเรา กระทำอนาจาร แล้วก็เพิ่มโทษพ่วงไปอีกเพราะตอนก่อเหตุเหยื่ออยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบ ทำร้ายร่างกายเพิ่มโทษหน่วยงานเกี่ยวข้องกักขัง และข่มเหงรังแกรวม8ข้อหาหนัก และทนายตั้มก็บอกว่า หญิงสาวคนนี้พร้อมที่จะไปสาบานนัดวันเวลาสถานที่มา ไปสาบานด้วยกันเลยก็ดีแล้วจะได้เป็นข่าวจะได้เห็นหน้าเห็นตาว่าแน่จริงหรือเปล่าที่ท้าเขาสาบาน อย่าไปท้าเล่นๆนะ อย่าไปสนุกปากอย่าไปคิดว่า จะข่มเหงรังแกคนที่ด้อยกว่าได้นะผมจะบอกให้ ช่วงนี้นะ บ้านเมืองนี้นะ ประเทศไทยนี้นะ ไอ้คนร่ำรวยคนใหญ่โต ทำอะไรยากนะอยู่ยากกว่าปกติ เพราะมันโดน จ้องโดนสื่อโซเชียลจ้อง จะไปยัดเงินสื่อกระแสหลักแบบสมัยก่อนมันไม่ได้แล้ว เพราะมันมีสื่อโซเชียล เลยพวกนี้มันไม่กลัวด้วย ถ้าผมสืบรู้นะว่าไอ้คนนี้คือใครผมจะเอ่ยชื่อนามสกุลในช่องกริชโพสต์ชาแนล ขอให้รู้เหอะตอนนี้ยังไม่รู้ และไม่กลัวด้วย จะทำให้ดูว่า ทำไมจะเอ่ยชื่อนามสกุลไม่ได้ในเมื่อคนทำความผิดและผมเห็นว่าเวลาเขายิงกันตาย เวลา เขาข่มขืนกันคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย เห็นมาเอ่ยชื่อนามสกุล โคตรพ่อโคตรแม่เอ่ยชื่อเขาหมดเลยทำไมไม่กลัวเขาฟ้อง แต่พอเจอคนมีชื่อเสียงคนมีระดับเป็นหลานรัฐมนตรีเป็นคนมีเงินมีทองทำไมไม่กล้าเอ่ยชื่อ ผมไม่เข้าใจ และพี่น้องประชาชนคนไทยในประเทศจะคาดหวังกับสื่อมวลชนสื่อกระแสหลักได้อย่างไร นะ เอานะ ขอให้ผมรู้ชื่อนามสกุลเถอะ สนุกแน่ ผิดถูกยังไงก็แล้วแต่ มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายมันเรื่องของกระบวนการยุติธรรม และตำรวจนะจะเป็นจำเลยที่หนึ่งเวลาไปใครไปแจ้งความนะคุณก็รับแจ้งความ แล้วก็ทำสำนวนหลักฐานไปแต่นี่ สำนวน ใน แชทไลน์อ่ะ ที่เขาส่งให้ก็ไม่มีอยู่ในสำนวน นี่มันสื่อเจตนาอะไรรองผู้กำกับ คนนั้น มันสื่ออะไร นะ ก็โดนย้ายไปเรียบร้อย โรงเรียนจีนแล้ว เราเป็นตำรวจ นะเรามีเงินเดือน เราต้องอยู่ข้างคนผิด ไม่ใช่อยู่ข้างคนผิดเราต้องอยู่ข้างคนถูก แม้คนถูกจะ ยากจนเราก็ต้องอยู่ข้างคนถูก เขามาแจ้งความก็ต้องรับแจ้งความ ในเมื่อเป็นตำรวจยังเกรงใจผู้ยิ่งใหญ่เกรงใจผู้มีอำนาจ เกรงใจลูกหลานรัฐมนตรี อย่าเป็นตำรวจเลยครับ เชื่อผม อย่าเป็นเลยลาออกเถอะ ลาออกดีกว่า เห็นรูปปั้นไหมอนุสาวรีย์ที่นั่งหน้า ตากลมอ่ะที่เป็นตำรวจแล้วก็อุ้มเด็กอ่ะ เห็นไหม ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่ใช่ตำรวจเป็นที่พึ่งของคนรวย อย่าไปเข้าข้างคนผิดโดยเด็ดขาด นะ แต่คนรวยเราก็ต้องเป็นที่พึ่งเหมือนกัน พึ่งทั้งคนจนคนรวย แต่อย่าไปเป็นที่พึ่งของคนเลว คนระยำ จะบอกให้ และคนคนนี้ที่มันเป็นหลาน อดีตรัฐมนตรีมันไปคุยโม ว่ามันจะเป็นนายกรัฐมนตรี มึงเข้าใจคุณเข้าใจอะไรหรือเปล่าการจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ หนึ่ง คุณต้องมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง นะ อันที่สอง พรรคนั้นต้องส่งชื่อคุณ ไปเป็นนายกรัฐมนตรี อ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วที่หลังนะจะคุยโม้นะจะล่อเด็กล่อผู้หญิงนะ เอาให้มันพอเหมาะพอควรก่อน เอาเป็นแบบ คนเงาตระกูลจะให้ วางตัวให้เป็นนายก เทศมนตรียังพอได้นะ หรือเป็นนายกอบตที่พอได้นะเพราะถ้าอยู่ในตำบลนั้นอยู่ในนู้นแล้วก็มีเงินมีทองก็ไปหาเสียงอะไรก็พอได้ อันนี้มันยังน่าเชื่อถือกว่าที่บอกจะเป็นนายกรัฐมนตรี มึงพูดแล้วก็ขำอยากเห็นหน้าอยากรู้ชื่อนามสกุล อยากเห็นหน้าว่าไอ้คนคนนี้หน้าตามันเป็นยังไง นะวันนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามไลฟ์ของผม ก็ฟังข่าวและขำๆแต่อย่างไรก็ตามคนผิดต้องถูกลงโทษแน่นอน นะแม้ว่า ผมก็จะเตือนผู้หญิงทุกคนว่าอย่าไปไว้ใจใคร บางทีเราต้องการผลประโยชน์มากเกินไปอยากให้เขา มาลงทุนให้เราทำนู่นหลากแล้วก็เชื่อใจเห็นว่าคนรวยแต่งตัวดีมีชาติตระกูล มันไม่เกี่ยวกับการแต่งตัวหรอก คนเหี้ยนะมันจะอยู่ตรงไหนมันก็เหี้ย คนเลวนะมันจะอยู่ตรงไหนมันก็เลว จะอยู่ในตระกูลใหญ่โตหรือตระกูลที่ต่ำต้อย มันก็เหี้ยมันก็เลวเท่าเท่ากันเราไม่สามารถดูได้หรอกจากภายนอก เพราะว่าต้องระวัง ระวังไม่ให้ไม่มาก ไปไหน ก็นัดเพื่อนไปด้วย จนกว่าเราจะรู้จักเขาจริงจัง แล้วค่อยไปกับเขา2 ต่อ 2เท่านั้นแหละครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ เดือนนี้เป็นเดือนแม่แม่แห่งชาติ ผมก็จะจัดงานบวงสรวงอุทิศส่วนกุศลให้แม่ผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ต่อ ชะตาให้กับแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่พร้อมทั้งมอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปีในวันที่ 31 สิงหาคม 2565 inbox มาพูดคุยกันใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยครับ ได้ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี